สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ อันนี้คงพอจะอ่านออกว่าเป็นเต้าหู้นะครับ ก็เป็นเต้าหู้ เขาเรียก stir fry bean curd cheese นะครับ bean curd cheese นี่ก็คือ ฟองเต้าหู้นะครับ ฟองเต้าหู้ผัด น่าจะผัดกับซอสอะไรเนี่ย ผมซื้อร้าน Family Mart เวียดนามนะครับ ราคา 19,000 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 19,000 29,000 เวียดนามมิสดองก็น่าจะประมาณ 50 บาทเศษๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมารีวิวกันนะครับก็ห่อพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเขารีเวฟมาให้ ก็เป็นอาหารคนเดินทางนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็มีคลิปรีวิวอาหารพวกนี้มีเป็นร้อยแล้วนะครับ น่าจะหลายร้อยแล้วนะครับ เข้าไป search ดูได้ ใน Channel feelthai นะครับ แล้วก็ search ดู ที่คนดูเยอะที่สุดก็จะเป็นข้าวกล่องเมืองจีนแบบอุ่นร้อนเองนะครับ อันนั้นถ่ายที่สถานีรถไฟฉางซา ก็โอ้โห จะดูเป็นล้านวิวแล้วนะ เข้าไปใน YouTube นะครับ แอป YouTube นะฮะที่มือถือแล้วก็ กดตรงช่องค้นหากด feelthai นะครับ FWDLTHAI นะฮะ แล้วก็ ไปอุ้ยหล่น แล้วก็ไป search หาคำนะครับ พวกข้าวกล่องพวกอะไรเงี้ยนะครับ อาหารเซเว่นอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ ชิมผักก่อน จืดครับ จืดสนิท แครอทเนี่ย จริงแครอทผมว่าหลายอย่างใส่แล้วไม่ค่อยอร่อยหรอก แต่ว่าสีมันดูสวยขึ้น แครอทสมัยก่อนไม่เป็นสีส้มอย่างนี้นะ เขามาดัดแปลงพันธุ์สมัยหลัง ใครลองไปค้นประวัติศาสตร์เนเธอร์แลนด์นะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จะเจอ เมื่อก่อนแครอทมันจะเป็นสีออกม่วงๆออกสีอย่างอื่น เป็นรสจืดครับ อาหารเจ ตรงฟองเต้าหู้นี่มีรสชาติมันนะ เป็นซอส ข้าวเป็นแบบออกประมาณข้าวญี่ปุ่นนะ อ๋อ ร้าน Family Mart ใช่ เขาก็สไตล์เนี้ย มีรสชาติขึ้นมามั่งแต่ก็จืด ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยอร่อย แต่ว่าให้ข้าวเยอะมาก กินนี้อิ่มเอาเรื่องเลย แต่ว่า ความอร่อยนี้มันขาดหายไป ผักจืด แล้วก็ อันนี้น่าจะรสชาติดีกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากัน แต่ว่าเอาความอิ่มได้ครับ ได้ ถ้ากินเฉพาะตรงนี้นะได้ แต่ว่าข้าวต้องเหลือแน่ๆเพราะว่า กับเท่านี้เนี่ยมันไม่พอที่จะกินพร้อมข้าวทั้งหมด นี่มีรสหวานปลาล่ำหน่อย มีรสพริกไทย มีรสซอส เขาไม่ได้ใช้น้ำปลาปรุงอันนี้จะเป็น พวกซอสถั่วเหลือง ก็ มันไม่ค่อยเข้ากับผักนะครับก็ไม่ได้ว่าอร่อยเลยเท่าไหร่นะครับปานกลาง ก็ข้าวกล่องนะครับจากเวียดนาม ไปไหนมันก็จะลองกินข้าวกล่องประเทศนู้นประเทศนี้นะฮะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับก็รีวิวให้เห็นภาพ ผมว่าข้าวกล่องเมืองไทยอร่อยกว่านะ อันนี้ก็ความเห็นส่วนบุคคลนะ ฟังแล้วใช้วิจารณญาณ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWLTHI ครับสวัสดีครับ